ผมคิดว่าถ้าเป็นมวยสากล 12 ยกนะตอนนี้มันแค่ยก 2 Professor นักวิทยาศาสตร์สาย STEM นี่นะครับพันกว่าคนโดยการนำของ2 professor ชั้นนำของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดออกมาลงชื่อเป็นบัญชีหางว่าวเลยครับ <laughs> ในเปิดจดหมายเปิดผนึกโจไบเดน บอกว่ายังไงก็ต้องต่อ เพราะไม่ต่อแล้วเนี่ยมันจะทำให้กระทบต่อทั้งสองชาติอย่างมาก และข้อสำคัญนักวิชาการเหล่านี้ยังขู่ด้วยนะครับ ว่าถ้าคุณไม่ต่อเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยว่าจีนเนี่ยพัฒนาระดับขั้นของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปไกลขนาดไหน และหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ trade war เนี่ยมันก็ตามด้วย tech war ไงในปี 2019 <laughs> ก็คือไปขึ้นบัญชีดำหัวเว่ยอย่างที่กล่าวนี่นะฮะแล้วก็บริษัทต่างๆของจีน แค่นั้นไม่พอครับ หลังจากนั้นไม่นานยังไปจับลูกสาวเขาด้วยที่แคนาดา ให้ลูกสาวเขาติดคุกในบ้านน่ะอยู่ติดต่อกันหลายปี เราดูดูว่าหัวเว่ยถูกกระทำขนาดไหนอย่างที่ <laughs> เรามองย้อนหลังกลับไปนะฮะนะมันก็เลยทำให้หัวเว่ยฮึดสู้อย่างหนักไงฮะ ไม่ใช่อเมริกาไม่ยอมขายให้แก่จีนอย่างเดียวเลยครับ เพราะอเมริกาก็จะมีบริษัทเก่งๆไอ้ช่วง Applied Material อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะพวกไอ้ Global Foundry อะไรทั้งหลายเนี่ยพวกนี้จะเก่งใช่ไหมฮะแล้วยังไปชวนไอ้ ASML ของเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นเครื่องมือผลิตชิปชั้นยอดของโลกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ไม่ให้ไปขายรุ่น DUV ซึ่งเป็นรุ่นที่ก้าวหน้าของเขาเนี่ยนะ DUV Lithography เนี่ยให้กับจีน แล้วยังไปชวนบริษัทญี่ปุ่นด้วยเช่น Tokyo Electron ซึ่งก็เก่งมากทางด้านการผลิตไอ้เครื่องมือผลิตชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยขายให้จีน ก็เรียกว่าปิดล้อมมาทุกรูปแบบ มันก็เลยทำให้จีนเนี่ยยิ่งเร่งระดมการพัฒนาของตัวเองเนี่ยอย่างหนัก และที่น่าอัศจรรย์ก็คือไอ้รถไฟ High Speed Train เนี่ยซึ่งตอนนี้จีนเป็นเจ้าโลกอยู่เนี่ยเพราะมีสัดส่วน market share 70-80%ของโลกใช่ไหมฮะอยู่ในจีนอย่างเดียวมันก็ 60-70%แล้วใช่ไหมครับปรากฏว่ามันก็ใช้เวลาผมว่าไม่เกิน 10-15 ปีที่ผ่านมา ที่จีนสร้างระบบนี้
อันนี้จริง
แล้วอะไรครับ EV รถยนต์ EV เนี่ยตอนนี้เราก็เห็นว่าจีนก้าวหน้าขนาดไหนก็แทบจะเป็นเจ้าโลกอยู่แล้วล่ะนะฮะตอนนี้เขาก็มีเทสลาแหละที่ยังเหนือกว่ารถยนต์ EV ของจีนอยู่ใช่ไหมฮะ BYD ก็ดี Great Wall ก็ดี MG ก็ดี แต่ตอนนี้ก็โอ้โหพังงาดขึ้นมาเป็นร้อยๆยี่ห้อใช่ไหมฮะนะแล้วก็จะเห็นว่าถ้าจีนใช้เวลาเนี่ยประมาณ 10-15 ปี ปีที่แล้วเนี่ยนะครับว่าจีนกับอเมริกาเนี่ยนักวิชาการของเขาเนี่ยนะนักวิทยาศาสตร์เขาเนี่ย ร่วมกันตีพิมพ์บทความทางวิชาการสาย STEM สาย Science Technology Engineering และก็ Mathematics เนี่ยออกมากี่บทความปีเดียวนะฮะปีเดียวปีที่แล้วเนี่ยลองเดาครับ
หนูทายแบบเว่อร์ๆเลยกันนะคะ ถ้าสมมุติจะออกมาแบบหนูทายขอทายแบบเว่อร์ๆค่ะ
ฮะ ครับ
300บทความค่ะ <chuckles>
50,000 กว่าบทความ
1วันออกกี่บทความคะอาจารย์
นั่นสิครับปีเดียวนะก็50,000 กว่าบทความนะฮะแล้วปีที่แล้วเป็นปีแรกที่มันลดไป 5% ก่อนหน้านั้นมันขึ้นมาตลอดเลยนะฮะ คือไอ้ทั้งโลกเนี่ย มีบทความที่มันตีพิมพ์ข้ามชาตินะคือร่วมมือกันระหว่างวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์หลายๆชาติเนี่ยประมาณสัก 700,000 กว่าบทความ ต่อปีนะฮะเป็นของจีนกับอเมริกาอย่างเดียวเนี่ย 50,000 กว่าบทความก็คือร่วม 10% น่ะ มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าฝ่ายวิชาการสองชาติเนี่ยมันต้องร่วมมือกันใกล้ชิดมาก แล้วก็มีส่วนอย่างมากที่ช่วยกันทำให้ระบบเทคโนโลยีของโลกมันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ของจีนน่ะนักวิจัยของจีนมันก็ไปอเมริกาเยอะไปผมว่ามหาลัยชั้นนำ Ivy League ทั้งหลายมีครบทุกมหาลัยอ่ะก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้ว และขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของสหรัฐอเมริกาก็ไปมหาวิทยาลัยของจีน นะซึ่งมีพัฒนาการอย่างมากในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมานะครับเราไปดูไอ้มหาลัยชิงหวงเข้ามาในปักกิ่งเขาเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกับฮาร์วาร์ดและแตกต่างกับ MIT แล้วนะฮะคุณภาพมาตรฐานเนี่ยนะหรือว่ามหาลัยไซน์เทคโนโลยีของจีนแถวซีอานแถวทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือก็ดีอะไรก็ดีเพราะมหาลัยของจีนมันกระจายตัวทั่วทั้งประเทศใช่ไหมฮะนะครับฉะนั้นเขาร่วมมือกันอย่างดี เป็นไงครับ แล้วตอนนี้ก็เลยอิดออดขึ้นมาครับเขาบอกเนี่ยอย่าไปต่อเลย5 ปีต่อแค่6 เดือนก็พอ เป็นไงครับ คนที่ไม่เห็นด้วยออกมาต่อต้านกันเนี่ย
มันดู
กระแตลองคุณกระแตลองเดาว่าคือใครครับ
สหรัฐค่ะ
คนอเมริกานะในอเมริกาเองเนี่ยไม่ นะครับจีนเขาก็อยากให้ต่ออยู่แล้วล่ะ นะครับลองเดาครับ
หนูว่าสหรัฐนะ
นัก professor นักวิทยาศาสตร์สาย STEM นี่นะครับ พันกว่าคนโดยการนำของ2 professor ชั้นนำของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ออกมาลงชื่อเป็นบัญชีหางว่าวเลยครับเป็นไอ้เปิดจดหมายเปิดหนึ่งโจไบเดน
ว่าไม่
บอกว่ายังไงก็ต้องต่อ เพราะไม่ต่อแล้วเนี่ยมันจะทำให้กระทบต่อทั้งของชาติอย่างมาก และข้อสำคัญนักวิชาการเหล่านี้ยังขู่ด้วยนะครับว่าถ้าคุณไม่ต่อเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยว่า จีนเนี่ยพัฒนาระดับขั้นของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปไกลขนาดไหน
อืมรู้เขารู้เรา
นะครับคุณยังไม่รู้เขารู้เรา ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณสู้ต่อแล้วร่วมมือกันนักวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาก็สามารถไปทำงานกับหน่วยงานการวิจัยหน่วยงานสถาบันการศึกษาเช่นมหาวิทยาลัยของจีนได้เนี่ยนะครับได้ไม่ดีกว่าหรือ ตอนนี้ยังคาราคาซังอยู่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้คืบหน้าไปแค่ไหนนะเพราะมันครบสัญญาไปครบ5 ปีที่ยังต้องต่อใหม่ตั้งแต่วันที่27 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเนี่ย นี่คือตัวอย่าง
อาจารย์คะ
ครับ
งั้นแต่ขอแทรกนิดนึงค่ะก่อนที่จะไปตัวสุดท้ายของ5ประสานนะคะสิ่งที่ตอนนี้แต่รู้สึกเลยก็คือเรากำลังอยู่บนสังเวียนที่มุมแดงเป็นสหรัฐมุมน้ำเงินเป็นฝั่งจีน และเขากำลังสู้กันไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาอยู่ในยกที่1หรืออยู่ในยกที่2หรือในยกที่3สุดท้ายแล้วอะคะจีนถึงปล่อยหมัดเด็กออกมาเยอะขนาดนี้รวมไปถึง เกิดความรู้สึกไม่แน่ใจขึ้นมาอย่างหนึ่งนะคะว่าที่เราเห็นกันว่าเขามีความขัดแย้งกันทางด้านความมั่นคงระหว่างประเทศแต่จริงๆแล้วภายใต้การศึกษาที่มันเชื่อมโยงกันไว้ทุกอันและถือว่าเป็นน่าจะเป็นคีย์หลักๆด้วยสำหรับการพัฒนาประเทศแบบระยะยาวอะค่ะ
ครับ
เขาไม่ได้ มีอะไร ที่ขัดแย้งกันเลยถูกไหมคะ
ครับผมคิดว่าถ้าเป็นมวยสากล12ยกนะตอนนี้มันแค่ยก2
โอ้โห
นะ <laughs> ครับ
<chuckles>
แค่ยก2นะฮะ ยกแรกก็คือตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ เปิด กระโดดขึ้นสังเวียนเพื่อชกกับจีนไง
อื้อฮือ
ก็คือตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยจำไว้เลยนะฮะปีที่2ของโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีในต้นปี 2017 ใช่ไหมฮะ ปี
ค่ะ
2017 เนี่ยจีนกับอเมริกาก็ยังดีกันมากนะฮะ แต่ แดงจำได้ว่าไปครับทรัมป์ก็เชิญสีจิ้นผิงกับมาดามเนี่ยไปที่
โอ้โฮ
มาลาโกรีสอร์ทที่ฟลอริดาโอ้โหชื่นมื่นกันมาก นะโดนัลด์ทรัมป์ยังให้หลานสาวหลานชายซึ่งเรียนภาษาจีนนะทั้งคู่เรียนภาษาจีนนะเรียนลูกของอีวันดาทรัมป์เนี่ยนะเรียนภาษาจีนนะฮะแล้วก็เก่งด้วยนะครับพูดภาษาจีนคล่องแคล่วเลยนะครับให้หลานสาวหลานชายเนี่ยออกมาร้องเพลงจีนเพื่อกล่อมผู้นำจีนกับมาดามครับโอ้โหก็ชื่นมื่นกันมากประทับใจกันมากนะเป็นไงครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอ ผู้นำจีนกลับบ้านเนี่ยปลายปีเขาก็เชิญทรัมป์กับมาดามนี่นะครับ นะ
ไป
ไปเยือนจีนต้อนรับกันโอ้โหเออกระเริงคุณจำได้ใช่ไหมปูพรมเปิดให้พระราชวังต้องห้ามซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะระมัดระวังมากนะเพราะมันเป็นโบราณสถานที่มีชื่อเสียงระดับโลก ขึ้นเป็นมรดกโลกใช่ไหมฮะ เอางิ้วไปเล่นเพื่อให้ทรัมป์ดูในไอ้ Forbidden City อ่ะ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชื่นมื่นกันมาก นะแต่ว่าพอมาถึงปี 2018 เนี่ยห่างไปหลังจากนั้นไม่กี่เดือนเนี่ยมันกลายเป็นหนังคนละม้วนเลย
อืม
นะก็คือทรัมป์ก็เริ่ม เปิดสงครามการค้ากับจีนก่อน ก็คืออะไรครับก็คือขึ้นกำแพงภาษีสินค้าจีน นะครับเฉลี่ยแล้วนะครับสินค้ามูลค่าหลายแสนล้านจีนที่ส่งไปขายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถูกเก็บภาษีเนี่ยประมาณ 20%
อืม
นะบาง item ถึง 25% นะเฉลี่ยแล้วคือประมาณสัก 19-20% ละ นะนั่นคืออัตราภาษีที่สหรัฐอเมริกาเก็บต่อจีนและจีน
ใช่ค่ะ
คิดภาษีต่อสินค้าอเมริกาที่ส่งไปขายจีนเนี่ย 7.3% จีนเขาจึง complain ตลอดว่าเห็นไหมว่าคุณไม่เป็นธรรมต่อฉันเลยเรื่องการค้าเนี่ย นะครับแต่ถึงกระนั้นถึงเก็บภาษีขนาดนี้การค้าขายสองชาติมันก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ
จนปีที่แล้วเนี่ยสองชาติที่ค้าขายกันไม่มากไปนะครับ700,000 ล้านเหรียญครับ <laughs> 700,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะก็เป็นอเมริกาก็เป็นคู่ค้าหมายเลข3ของจีน หมายเลข1ก็คืออาเซียนประมาณสัก900,000 ล้านเหรียญนะฮะหมายเลข2ก็คือ EU ประมาณสัก800,000 กว่าล้านเหรียญแล้วก็ตามด้วยสหรัฐอเมริกาประมาณสัก700,000 ล้านเหรียญนี่แหละ นะครับแต่ถ้าคิดเป็นรายประเทศประเทศเดียวเนี่ยอเมริกาสูงสุด เพราะว่ากับ EU กับอาเซียนมันทั้งกลุ่มใช่ไหมฮะนะครับ ครับอันนี้ก็จะเห็นเลยว่าความจริงแล้วเนี่ยนะไอ้ด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจต่างๆแล้วเนี่ย มันเป็นเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกันแล้วว่ามัน complementary กันอย่างมากของสองชาตินี้
อืม
อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยนะ และหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ trade war เนี่ยมันก็ตามด้วย tech war ไง ในปี 2019 ก็คือไปขึ้นบัญชีดำหัวเว่ยอย่างที่กล่าวนี่นะฮะแล้วก็บริษัทต่างๆของจีน แค่นั้นไม่พอครับหลังจากนั้นไม่นานยังไปจับลูกสาวเขาด้วยที่แคนาดา
อืม
ใช่ไหมครับให้ลูกสาวเขาติดอยู่ในติดคุกในบ้านนะอยู่ติดต่อกันหลายปี เราดูดูว่าโหเว่ยถูกกระทำขนาดไหนอย่างที่เรามองย้อนหลังกลับไปนะฮะนะมันก็เลยทำให้หัวเว่ยฮึดสู้อย่างหนักไงฮะ ฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมหัวเว่ยจึงทุ่มเทตัวเองอย่างหนักนะครับทางด้าน R&D หนักมือขึ้นกว่าเดิมอีก นะเพื่ออะไรครับเพื่อนำไปสู่การออกมาพร้อมชนนะฮะในสินค้าต่างๆที่อเมริกาเป็นผู้นำโลกโดยอย่างยิ่งไอ้กลุ่มที่มันเป็น
เห็นแล้ว
information technology นี่แหละเพราะอเมริกามันก็คงยังไม่มีใครในแต่ไหนแต่ไรมาอเมริกาก็เป็นผู้นำโลกมาตลอดใช่ไหมฮะนะทางด้านไอทีนี่แหละครับนะครับนะครับฉะนั้นก็กล่าวเลยว่านี่คือแนวโน้มที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับ
อาจารย์คะแล้วถ้าสมมติมันเป็นแค่ยกที่2เท่านั้นนะคะแต่หัวเว่ยปล่อยมาขนาดนี้เรียกได้ว่าเป็นหมัดฮุกเลยก็ว่าได้นะคะรัวๆออกมาแบบนี้เลยถ้าเราต้องมองเกมนี้ไปยาวๆอีก12ยกด้วยกันหรืออีก10ยกเลยนะคะอาจารย์
ครับ
แสดงว่าจีนต้องมีความมั่นใจอะไรเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะเขาถึงกล้าที่จะปล่อยหมัดออกมาขนาดนี้ตั้งแต่ยกที่2เลย
ผมคิดว่าคือจีนขณะนี้เขาคงหนึ่งประการแรกคือเขาไม่มีทางเลือกด้วย
อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะเขารู้ไงครับว่านับวันไอ้แรงบีบมันก็จะกระชับเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราดูการขยายตัวของการ
ค่ะ
sanction จีนเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางอย่างมากมายขนาดไหนและไม่ใช่เฉพาะคู่กรณีคือสหรัฐอเมริกาเท่านั้นยังไปชักชวนพันธมิตรด้วย
อืม
อย่างกรณีของไอ้เครื่องมือผลิตเซมิคอนดักเตอร์ผลิตชิปเนี่ย นะครับไม่ใช่อเมริกาไม่ยอมขายให้แก่จีนอย่างเดียวเลยครับเพราะอเมริกาก็จะมีบริษัทเก่งๆไอ้ช่วงพวก Applied Material อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะนะพวกไอ้ Global Foundry อะไรทั้งหลายเนี่ยพวกนี้จะเก่งใช่ไหมฮะนะครับแล้วยังไปชวนไอ้ ASML ของเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นบริษัทผลิต เครื่องมือผลิตชิปชั้นยอดของโลกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ lithography เนี่ยนะฮะ EUV lithography เนี่ยก็ไม่ให้ไปขายรุ่นไอ้ DUV ซึ่งเป็นรุ่นที่ก้าวหน้าของเขาเนี่ยนะฮะDUV lithography เนี่ยให้กับจีนเหล่านี้เป็นต้นนะแล้วยังไปชวนบริษัทญี่ปุ่นด้วยเช่น Tokyo Electron ซึ่งก็เก่งมากทางด้านการผลิตไอ้เครื่องมือผลิตชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยขายให้จีน นะครับก็เรียกว่าปิดล้อมมาทุกรูปแบบมันก็เลยทำให้จีนเนี่ยยิ่ง เร่งระดมการพัฒนาของตัวเองเนี่ยอย่างหนัก และข้อสำคัญคือว่าจีนเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศมันใหญ่โต มีความพร้อมทั้งฐานทางด้าน supply และ demand
อา
ดังนั้น supply ก็คืออะไรครับ ก็คือว่าเขาได้สั่งสมองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีเนี่ย
แย่เยอะ
ก็มาตั้งกี่ปีแหละคุณร่วมมือกับเขาตั้งแต่คุณเปิดประเทศตั้งแต่จีนเปิดประเทศอ่ะ มัน79มามัน40กว่าปีแล้วอ่ะ นะฮะ และข้อสำคัญคืออะไรครับ ก็คือเขาทุ่มเททางด้าน R&D อย่างจริงจัง และผมบอกเลยว่าเท่าที่ผมตามเรื่องนี้มายาวนานพอสมควรเนี่ยผมว่าจีนเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน10ปี ในแต่ละตัวนะฮะ10ปีถึง15ปีอย่างมาก
อืม
ผมไล่ให้ดูทีละตัว
ค่ะ
ไอ้เครื่องบินพาณิชย์เนี่ย C919 เนี่ย จีนพัฒนาจริงๆก็ ตั้งแต่ 2015 เป็นต้นมา ก่อนหน้านี้เขาก็มีเทคโนโลยีตัวนี้อยู่แล้วนะเพราะจีนก็ผลิตเครื่องบินได้ตั้งแต่สมัยเป็นคอมมิวนิสต์แล้วล่ะสมัยปิดประเทศนี่นะแต่ว่าเครื่องบินมันล้าสมัยมากไงเหมือนเครื่องบินของชาติในประเทศสังคมนิยมอ่ะนะอย่างรัสเซียก็มีแอโรฟลอตมีอะไรต่างมารู้ว่ากระต่ายเคยนั่งแอโรฟลอต ไปมอสโกผมเคยนั่งนะฮะแอโรฟลอตของเวียดนามของรัสเซียเนี่ย
ทหารทหาร
เวลานั่งไปเหมือนขึ้นรถ10 ล้อบินได้เลยนะเสียงมันก็คือไปตลอดทางนะครับแต่ว่าเขาก็มีประสิทธิภาพสูงอ่ะนะ เพราะว่าเขาก็ใช้เทคโนโลยีของเขาเองใช่ไหมฮะมันตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตใช่ไหมฮะนะครับแต่ว่าเครื่องบินมันไม่ได้พัฒนามากไง
อืม
แล้วมาพัฒนาจริงๆก็คืออะไรครับก็คือปี 2015 เนี่ย ที่จีน ให้ Airbus ไปตั้งโรงงานประกอบเครื่องบินรุ่น Airbus 320 ที่เทียนจิน ที่จีนก็ห่างจากปักกิ่งไปสัก
อืม
8-90 กิโลนะที่เป็นเมืองท่าสำคัญทางภาคเหนือของจีนเนี่ย และ 2015 จนถึงปัจจุบันไม่แค่กี่ปีครับจีนสามารถผลิตเครื่องบินพาณิชย์รุ่น C919 ออกมาตอนนี้ออเดอร์มาแล้ว1,000 กว่าลำ <laughs> นะครับ ส่วนใหญ่ก็ออเดอร์ในจีนนี่แหละต่อไปก็คงขายนอกตอนนี้ก็มีออเดอร์จากอินโดนีเซียจากหลายๆชาตินะที่ซื้อเครื่องบินลำรุ่นนี้ของจีน ไปใช้นะฮะ แล้วอวกาศนี่ยิ่งน่ามหัศจรรย์เลย อวกาศเนี่ยเพราะว่าจีนเนี่ยแม้ว่าจะมีพื้นฐานมายาวนานแต่ว่าเขาเริ่มต้นจริงๆก็คือหลังปี 2011
อืมโอเคค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะปี 2011 เนี่ย สหรัฐอเมริกา เป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้างสถานีอวกาศระหว่างนานาชาติ อเมริกาก็จะชวนนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกนี่นะฮะมาร่วมโครงการนี้ แล้วก็เชิญแม้แต่ว่าประธานาธิบดีปูตินครับให้ส่งนักวิทยาศาสตร์มาร่วม เพราะว่าปี 2011 เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอเมริกายังดีมากเลยใช่ไหมฮะผมจำได้ใช่ไหมฮะ รัสเซียกับอเมริกามีความร้าวฉานกันก็ตั้งแต่หลังปี 2014 กับเมื่อปัญหาไอ้ เกิดความไม่สงบในยูเครนนะแล้วก็เปลี่ยนผู้นำยูเครนจากฝ่าย pro รัสเซียมาเป็น pro อเมริกา pro นาโต นะครับปี 2014 รัสเซียก็เลยเข้าไปยึดไครเมียไงฮะ
อืม
นะฮะแล้วเป็นไงหลังจากนั้นก็ร้าวฉานกันมาตลอดรัสเซียถูกขับไล่ออกจาก กลุ่ม G8 บวก2เราจำได้ว่าไอ้ G7 เนี่ยมันเคยบวก1ก็คือ ไอ้กลุ่ม G8 นะฮะแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ G7 นะฮะมันกลุ่ม G7 G8 ก็คือบวกรัสเซียด้วยใช่ไหมครับแล้วบวก2
ใช่ค่ะ
G8 บวก2คือแล้วมันยังมี observer อีก2ชาติก็คืออินเดียกับจีน เขาตั้งใจให้เป็น G10 แต่หลังจากนั้นนะครับปรากฏว่ามันก็เลยหายออกไปไอ้3ชาติหลุดออกไปเหลือ G7 จนกระทั่งถึงทุกวันเนี่ย นะครับแล้วเป็นไงครับ แล้วมันก็จะเห็นแหละว่าไอ้ก่อนหน้านี้เขาก็ชวนรัสเซียเข้าไปร่วม แต่ว่าชาติหนึ่งที่เขาไม่ยอม ให้เขาร่วมก็คือจีน
อืม
โครงการสถานีอวกาศนานาชาติของจีนเนี่ย ของอเมริกาที่เป็นตัวทีเนี่ยไม่ยอมให้จีนเข้าร่วม
สห ค่ะ
เป็นไงครับ จีนก็เลยฮึด พัฒนาระบบอวกาศของตัวเอง
ทำ
และกระแตลองไล่มาดูดีว่าเพียงแค่กี่ปีครับที่เขาสามารถส่งยานอวกาศไปด้านมืดของดวงจันทร์ได้เป็นชาติแรกในโลก จากปี 2011 หลังจากนั้นมันแค่กี่ปีครับก็ส่งไปได้ตั้งเมื่อตั้ง2-3
อืม
ปีที่แล้วใช่ไหม ใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยปีที่แล้วก็ส่งยานอวกาศลงไปสำรวจดาวอังคารได้เป็นชาติที่2ของโลกที่ทำสำเร็จนะชาติแรกคืออเมริกาใช่ไหมชาติที่2ส่งไปได้แต่ว่ามันระเบิดซะก่อน
ไม่ถึง
ระเบิดในซะก่อนใช่ไหมก็คือรัสเซีย แล้วก็ตามด้วยจีนนี่แหละ เห็นไหมมันใช้เวลาเพียงแค่ 10-15 ปีเป็นอย่างมาก และที่น่าอัศจรรย์ก็คือไอ้รถไฟไอ้ high speed train เนี่ยซึ่งตอนนี้จีนเป็นเจ้าโลกอยู่เนี่ยพอมีสัดส่วน market share 70-80% ของโลกใช่ไหมฮะอยู่ในจีนอย่างเดียวมันก็ 60-70% แล้วใช่ไหมครับ ปรากฏว่ามันก็ใช้เวลาผมว่าไม่เกิน 10-15 ปีที่ผ่านมา
อืมอันนี้จริง
ที่จีนสร้างระบบนี้นะครับแล้วอะไรครับ EV รถยนต์ EV เนี่ยตอนนี้เราก็เห็นว่าจีนก้าวหน้าขนาดไหนก็แทบจะเป็นเจ้าโลกอยู่แล้วล่ะนะครับตอนนี้เขาก็มีเทสลาแหละที่ยังเหนือกว่ารถยนต์ EV ของจีนอยู่ใช่ไหมฮะ BYD ก็ดี Great Wall ก็ดีนะครับ MG ก็ดีแต่ตอนนี้มันก็โอ้โหพังงาดขึ้นมาเป็นร้อยๆยี่ห้อใช่ไหมฮะนะ แล้วก็จะเห็นว่าถ้าจีนใช้เวลาเนี่ยประมาณ 10-15 ปี และที่จีนเร่งได้เนี่ยก็หลังจากที่จีนเข้าเป็นสมาชิก WTO ในปี 2001 เป็นต้นมา วันที่ 11 ธันวาคมเนี่ยจีนเข้าเป็นสมาชิก WTO หมายความว่าไงครับหมายความว่าจีนได้เป็นสมาชิกของ ประชาคมโลกแล้วทางด้านเศรษฐกิจ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วจีนเข้า WTO ตั้งแต่ปลายปี 2001 เนี่ยตอนนี้มันแค่กี่ปีครับ
22 ปีค่ะ
22 ปี
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก TraderKP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเราพร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย